สวัสดีค่ะ จะพามาดูเตียงสองชั้นของ Udomfurniture นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นไม้สักเท่านั้นเลย เพราะว่าเราอยู่กันมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เป็นการผลิตเฟอร์นิเจอร์เน้นไม้สัก งานคุณภาพ งานสวย งานเนี้ยบค่ะ รุ่นแรกรุ่นนี้นะคะ คือต้องมีชื่อกันหน่อย <laughs> เตียงเซโรนาค่ะ เป็นเตียงนอนสองชั้นค่ะ ประหยัดพื้นที่ได้ดีมากเลยนะคะ ไว้สำหรับไว้ที่ห้องที่มีขนาดไม่ไม่เยอะนะคะ ค่อนข้างแคบนี่ก็เอาไปวางปุ๊บประหยัดพื้นที่ได้เยอะมากเลยค่ะ หรือบ้านไหนค่ะที่อาจจะมีลูกสองคนให้อยู่ห้องเดียวกันแล้วนอนคนละคนละชั้นในเตียงเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ คือประหยัดพื้นที่ได้เยอะจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดนึกภาพว่านอนสองคนเตียงสองนะคะ คู่กันมันก็กินพื้นที่ไปเยอะนะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบเตียงสองชั้นแบบนี้ แล้วเป็นงานไม้สักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Udomfurniture ค่ะ จะดีกว่าแน่นอน เดี๋ยวแนะนำราคากันก่อนค่ะ เตียงเซโรนาสองชั้นที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ ด้านบนนอนด้วยที่นอน สามจุดห้า ฟุต ด้านล่างก็ สามจุดห้า ฟุตนะคะ ราคาปกติ สามหมื่นห้าพัน บาท ลดพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี้ด้านบนไม่ต้องกลัวตก เพราะว่าจะมีแผงกันตกตรงนี้ให้ค่ะ เป็นลูกกลึงเป็นซี่แบบนี้นะคะ รอบเลย ส่วนด้านล่างนะคะที่เห็นตรงนี้ ก็จะมีฝั่งทางด้านหัวเตียงท้ายเตียงที่ทำเป็นลูกกลึงให้เหมือนกัน รู้สึกว่านอนแล้วสบายนะ ไม่แออัดไม่ทึบนะคะ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีด้วยค่ะ ออกแบบมาเป็นพิเศษอย่างดีเพื่อให้คนที่มีน้ำหนักเยอะๆนอนข้างบนจริงๆผู้ใหญ่ขึ้นไปนอนได้ไม่ใช่ว่าเป็นเตียงสองชั้นไว้ให้เด็กนอนเท่านั้นนะคะ รองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ด้านในที่เราเห็นนะคะ ฐานเตียงชั้นบนน่ะจะเป็นไม้ระแนงให้ จะได้ระบายอากาศได้ดีค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ คือต้องบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าเตียงสองชั้นของเราเนี้ยสามารถแยกเป็นเตียงเดี่ยวได้ จะเห็นรอยต่อตรงนี้นะคะ คือแค่ยกขึ้นค่ะ ก็สามารถย้ายออกไปไว้อีกห้องหนึ่งได้ เผื่อให้ลูกนอนโตขึ้นอยากแยกห้องก็ได้นะคะ แบบนี้เลย และอำนวยความสะดวกให้โดยการขึ้นไปนอนด้านบนด้วยบันไดแบบนี้ เรียกน่ารักน่ารักว่าบันไดลิงนะคะ ย้ายไว้ไว้ตรงอื่นก็ได้อะแต่เราก็จะมีช่องไว้ให้วางแบบนี้ ก็เดินขึ้นไปได้แบบสะดวกมากเลยค่ะ รับน้ำหนักได้ดี ขึ้นไปนอนได้เลย ความสูงนะคะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ส่วนความยาวที่เห็นตรงนี้ อยู่ที่สองเมตรกับอีกสิบห้าเซนค่ะ ความกว้าง ความกว้างก็คือ ด้านในแบบนี้ อยู่ที่ หนึ่ง เมตรกับอีก สิบเจ็ด เซนค่ะ ไซส์กำลังดีเลยนะคะ ใครที่อยากจะประหยัดพื้นที่ที่บ้าน และอยากจะให้การนอนพร้อมกัน สอง คนในเตียงเดียว โอ้ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะแบบนี้ ลองเป็นดีไซน์นี้ได้นะคะ รับรองค่ะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างยาวนาน ถอดแยกเป็นเตียง เป็นเตียงเดี่ยวได้ ยังมีอีกหลายแบบ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ